ลูกรักลูกชั่ว
เย้ วาดรูปคนละเส้
โอเค
น
ไอ้เจียวไอ้เจียวไอ้เจียว
ผิดโจทย์
อะไรมึงชี้อะไรต่อหน้ากล้องไอ้จิ๋วกูเห็นนะ
พี่ ไม่
เอาเพิงโอ่ง
และคำตอบคือ ดูท่าทาง
ไม่ลูกออสก็จิ๋มจิ๋มจิ๋มยังไงก็รู้จิ๋ม
ลูกชั่ว
พี่น้องวาสีสวัสดีครับและนี่คือลูกรักลูกชั่ว ลูกรักลูกชั่วนะครับจะเป็นเกมที่
อธิบายกันอธิบาย <laughs> ต้องอธิบายใหม่กัน
ขัดใจมากก็ มึงเองดีกว่า
ก็เกมเนี่ยจะช่วยกันแต่จะมีคนหนึ่งที่เป็นลูกชั่วแล้วเราต้องจับเขา
ปกติเราวาดรูปกันยังไง วาด ใช่ไหม
ทำไม
ด้วยทำอย่างนี้แทน เราวาดเป็นคนเป็นอะไรแล้วถ้าเราวาดแค่หนึ่งเส้นล่ะช่วยกันวาดมันจะเป็นยังไงเลยเป็นที่มาของเกมในวันนี้วาดรูปคนละเส้
โอเค
น เดี๋ยวจะมี2ตะกร้าตะกร้าหนึ่งคือโจทย์ตะกร้าหนึ่งคือจำนวนจับขึ้นมาว่าได้โจทย์อะไรและได้จำนวนเส้นกี่เส้นโดยที่จะมี1คนทายแล้วก็3คนวาดผัดกันวาดคนละเส้นให้ครบจำนวนแล้วคนทายต้องทายให้ถูกว่านี่กำลังวาดอะไรโดยที่มีกฎคือการวาด1เส้นคือต้องเป็นเส้นตรงเท่านั้นโอเคอ่ะเริ่มที่จับลูกรักลูกชั่วก่อน คนที่เป็นนะ กอ ถ้าไม่ใช่ให้เอาตีนเหยียบหน้าไอซ์ได้เลย
อ้าว
หายไม่ได้วะ
อายหาย
กระดาษ
ลูกชั่ว
ฉันจะสู้
เจ็บคอ เจ็บคอ ผมบอกเลยนะเมื่อกี้ที่เข้ามา3คนเสียงออกไปข้างนอกทุกคน ใช่
ลูกชั่วจริงคนซั่วยังไงก็ซั่ว
ร้านไก่ทอดหาดใหญ่พี่น้องป.4 ก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะทำภายในปีหน้าเขาสั่งมาให้ว่าห้ามเล่าอะไรไปเยอะกว่านี้ก็เล่าได้แค่นี้แต่อยากบอกชื่อร้านมากเลย
โอเค ลองแบบพูดแบบไม่มีเสียง อัพ
ไอ้พวกลูกชั่ว อ่ะเดี๋ยวใครมาเป็นลูกชั่วมาเริ่มก่อน
ได้ ก็ต้องคุณหรือเปล่าที่ต้องอยู่ฝั่งนู้นถูกแล้วเรียงเลยปอนปามปอย
ก็เป็นลูกรัก
โอเค
ไปพวกเราจับโจทย์
โอเค
และจำนวน
จิงโจ้
ตอนแล้ว
ภารกิจหรือเปล่า
กี่ครั้งกี่ครั้ง
จำนวนเส้นคือ19เส้
โห
น
เยอะมาก
วาดไปเรื่อยๆได้เลย
ใช่ วนไปจนครบ 19 โอเคพร้อมแล้ว
โอเค
เริ่มใน 3 2 1 ไป เดี๋ยวก็ไปใส่อีก
ปอยเต้น
เต้นก็ไม่ได้
จดไว้ก่อน
วาดอะไรของมึงนี่
โอช่วยจดหน่อยปอยเต้น2 ที
ทำไมเจะมาไม่เขียนว่าลูกชั่วไปบนกระดานเลยล่ะ
เส้นที่3มา
คุณว่าไหมว่าเราทำได้ดี
ใช่ลักษณะสามคนนี้ไม่น่าเป็นลูกชั่ว
โอเค
เส้นที่ 7มาปอยอย่าเท้าเอว
ไป
เท้าเอวก็ไม่ให้
เอา ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้จิ๋ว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 ใจเย็นๆหน่อย อย่ามีพิรุธ
ไอ้ไรที่เจ๊ปาม
เจ๊ปาน่าสงสัยหนึ่งครั้ง
ไม่ สิ่งที่เจ๊ว่ามันจะเป็นการต่อยอดไป
ยอดไหนยอดลูกชั่วเหรอ
มันจะต่อยอดให้ทุกคน
รูปอะไรวะ
เอาลูกชั่วหรือเปล่า
เส้นที่11โอเค
ไอ้ไรมึง วาดอะไรมึงนี่
มันจะเป็นการต่อยอด
ต่อยอดลูกชั่วไงที่แจ้งไป
โอเคเส้นที่12
ไอ้เลยนี่เคยทำเส้นนี้
เอ้า
แน่
เชิญ
เอาอะไรวะ
อะไรวะของคนอื่นอะไรวะ
เหลืออีก6 เส้น
โอเคเส้นที่13ผมเริ่มรู้แล้ว
อะไรวะพอแล้วมั้ง
9 ถ้าก้อตอบผิดนะก้อลูกชั่ว
อ๋อ
เออ ดูจากรูป
จะว่าเป็นลูกอะไร
เจ๊เป็นลูกรักแน่นอน
เส้นสุดท้ายครับ
กูว่าถ้าภารกิจจริงๆให้ร้อง100
อ่ะ
ครั้งได้อะ
วาดนานจังอะมันเสร็จแล้วจริงๆ
เสร็จแล
โอเคค้รบ19เส้น
ว
ว้าวว้าวว้าว
และคำตอบของคุณ
จักรยานผมเป็นลูกรัก
และคำตอบของ
จักรยาน
และก็
ผิดนะครับว้าวนะครับ
โอเคและคำตอบคือ
จักรยาน
จักรยานข้อแรกลูกรักได้ไป1 คะแนน อ่ะก็จับโจทย์ไม่ต้องพูด ภารกิจต้องทำให้เป็นเหมือนงูออกมา จำนวนคือ
โอ้โห
15 เส้
โอเค
นเริ่มได้คุณชัวร์เปล่า
ผมเป็นลูกรัก
มั่วเปล่า มั่วเปล่า สอง
อะไรเอ้ยได้
สาม สี่
เจ๋ง
ห้า
โดนด่าแน่เลยกูปอยเป็นติ้วอีกแล้วพี่โอ
ไอ้จิ๊บปาเป็นลูกชั่ว
ลูกยักษ์
แน่นอน
ใครขีดเส้นนี้ยาวมากปอยถ้ามึงเปิดมาเป็นลูกแล้วกูจะถีบมึง ก็พูดออกมา
มาแอะ มาแอะ
เดี๋ยวนะข้อ
อะไร
มันไม่ขีดโอเคไม่จะแล้วไม่จะ
ก็มันพูดว่ามาแอะ
อ้าวต้อง
ไม่มีเหตุผลใดๆที่ต้องพูดว่ามาแอะ
พูดอะไร
ก็เป็นลูกรักเมื่อกี้มันเผลอ
ไม่มี
ในภารกิจก็คือต้องพูดอะไรที่เป็นไวรัลใน TikTok หนึ่งอย่าง
ไม่มีก็เป็นลูกรัก
โอเค เสร็จแล้ว 15 เส้น
โอเค เจ๊บามตอบว่ารูปนี้คื อ
หมู
ถูกต้อง
สรุปผ่านไป2ข้อลูกรักได้2คะแนน ก็พูดเลยว่ามาแอะก็เผลอพูดก็ไม่ไปก็เป็นลูกรักแน่นอน
ไม่เคยพูดคำว่ามาแอะเลยในชีวิตอ่ะ
ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นลูกรักและถ้ามึงเป็นลูกรักได้โปรดหยุด
แล้วก็
โอเคอ้าวข้อต่อไปโจทย์คือ
โอ้
โอเค
จำนวนเส้นคือ
โอเค
14ก็คนแรกยังฮะ
ยัง
ไป
เอ๊ะแมวหรือเปล่านะ เรียกแมวหรือเปล่า โอเคโอเค ได้เส้นตรงหรือเปล่า
เส้นตรงอะไรไอ้ลูกอาจารย์เฉลิมชัยเป็นอะไร
สอง สาม
หรือจะเขียนก็ว่าลูกชั่วนะ
เขาเริ่มไม่มั่นใจนะครับตอนนี้น้องอัพไม่มั่นใจนะครับ
ก็เส้นแรกคุณก็ create ขึ้นมาเอง คุณเป็นคนกำหนดทิศทาง direction ของ concept ของงาน
ฮะไอจิ๋วแน่ดูจากลายเส้นจิ๋วแน่นอน
ลูกชั่ว เบอร์สองกำลังงงนะครับ
มึงเห็นเส้นมึงรู้เลยเหรอวะ
โอเค อะไรนี่ <laughs> มึงเลยเจ็ดแล้วนะท่อแป๊บเอาท่อแป๊บ
ไอจิ๋ว
ใครว่าเส้นนี้
อะไรนี่
โห
เอาครับลูกชั่วเบอร์สองกำลังจะเขียนครับ
มันต้องติดใช่ไหม
เอาไงจะเอาไงแกมันยังลูกไม่รักดีเอาเหล็กกองเอาคำตอบเฮ้ยจะบังโค้ง
เจ๊ตรงแต่ว่ามัน เอ้าใครมาทำลายงานศิลปะของผม
ใครที่เป็นคนเส้นที่วาดอันข้างล่างอ่ะเส้นตรงอันนั้นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
ผิดโจทย์
แปดอะไรมึงชี้อะไรต่อหน้ากล้องไอ้จิ๋วกูเห็นนะ
พี่เชื่อว่าใครเป็นคนวาดเส้นที่สองผิดโจทย์เหรอ
ไอ้จิ๋วแน่นอน
แหมนี่บอยเลยนะ
ลูกชั่วไม่เจ๊ปามก็ไอจิ๋ว
ไม่ใช่น้องปาล์ม
แต่ก็จะโหวตไอปอยเพราะในฐานะก็ที่เป็นลูกรักก็ไม่รับไอ้เปรตที่มาเป็นลูกรักด้วย
ไม่ใช่น้อง
เนี่ยขอได้สิ เฮ้ยกอจุดนี่
ไอ้ แม่ เอา
เฮ้ยโอเค
อาจจะถูกก็ได้ท่อแป๊บ ในสุดท้ายของเจ๊ปาม
ช่วยอะไรเนี่ย
โอเค
อ่ะน่าจะได้อยู่
และนี่คือทั้ง14เส้นปอยตอบว่า
ตั๊กแตน
ต้องกันแต่อะไร
ผิด ถ้ากูเป็นมันกูก็ เฉลยคือ
อะไร
โดนด่าแน่เลย ไดโนเสาร์
งูยังเชื่อเชือกว่ะ
โอเคสรุปคะแนนลูกรัก2ลูกชั่ว1
โอเคโอเค
และจำนวนเส้นก็คือ
ง่ายง่าย โอเค
พูดได้
อ๋อ
จำนวนเส้น
11 เส้น
โอเค เริ่ม
เบื่อจัง
อะไรนี่
มันเรามาอยู่ตรงนี้มันน่าเบื่อ
ทำไมมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้
โวยวายอีกแล้วเขาเพิ่งเริ่มต้นเองพิรุธมากเดี๋ยวเขาก็เลือกหรอก
มันมาเส้นเดียวเอง ก็แตกพักกลับมาแล้วก็วาดเส้นใหม่ตรงนี้
เนี่ยก็กับจิ๋วสองคนแน่นอน
กูไม่ช่วยอยู่แล้วไอ้เจ๊บามันก็โบยอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ทุกคนก็ต่างเป็นลูกชั่ว
ถ้าพูดว่าทุกคนก็ต่างเป็นลูกชั่วนี่แปลว่ามึงก็เป็นนะ
ยกเว้นเจ ไม่ใช่ฉัน
เต่าแน่เลย สัตว์แน่นอนต้องเป็นสัตว์
เจ๊ว่ามันลูกชั่วจริงไง
ไม่ลูกชั่วจริงๆเจ๊ว่าตามที่ถูกต้องทำไมล่ะปกติก็เป็นคนที่วาดรูปเก่งนี่
เออใครจะปากเก่งเหมือนมึง หาง เส้นสุดท้ายของกอ
ใครวาดเส้นนี้วะ นี่
เส้นสุดท้ายจะทำให้มันพลิกผันได้หรือไม่เดี๋ยวกูตอบ
เอาเผลอโค้ง
อ้าวเหมือนโกงเหมือนโกง
กรรมการว่าไง
ลูกรักไม่ได้คะแนนดีก็เล่นเปล่าอ่ะ
อ๋อ มือมันไหวเองนะโกง
มันทั้งมาแอะมันทั้งโค้งในหัวมี 3อันเต่าวัวควาย
ชั่วกับความไม่ได้ เลือกวันหนึ่งเลือกวัน
วัวเขาตอบเอ้
ถูกต้อ ง
ยเป็นเพราะใคร
เพราะว่ามันเผลอโค้งบ้าจริ
ผมจะตอบถูก
ง
ไม่ขีดตรงมึงก็ตอบเต่า
อยู่แล้ว กูรู้เพราะหาง
มั่วไปแล้วตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครเลยเหี้ย
ก็เป็นลูกรัก
ช่วยกันชั่วแล้วตอนนี้
ช่วยกันชั่วแปลว่าอะไร
หมายถึงว่าทุกคนทำผิดกันมั่วไง ผมเป็นลูกรักอยู่แล้ว
อ่ะ ตากอไป
สรุปรอบที่1คือลูกชั่ว2คะแนนลูกรัก2คะแน
โอเค
น
สูสี
โอเค
ลูกรักต้องทำแต้มละ
โอเค
แต่มันเผลอโค้งจริงๆมันเผลอโค้งไปจริงๆ
อ่ะมาแอะกับโค้งนี่อันไหนเผลอกว่ากัน
พอกันผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เจ๊ไม่ใช่ลูกรักเจ๊ไม่ใช่ลูกรักไม่ใช่ลูกชั่ว
ประกาศอีกแล้วประกาศรอบสองแล้ว
ในรอบนี้เนื่องจากว่ามันง่ายไปหน่อยเราก็เลยเติมจำนวนเส้นที่น้อยลงไปตั้งแต่3เส้นขึ้นไปจนถึง20โอเคเจ๊บามจับ
โอ้โห ยากเลยอันนี้
โอเค9 เส้น
9 เส้น
ยังเป็นสัตว์เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ มันมีหลายอย่างในนี้1
โอเค โอเค
2 3นี่นะ ไปคนต่อไป เฮ้ยผมว่าเราทำได้ดีถ้ามันเป็นตามในสมองผมนะ รอบนี้นี่ใครพลาดนี่เตรียมโดนขยี้เลยกูพูด อีก2เส้นนะ
8เส้นผ่านไป
พูดดีๆดิ
เจ๊ปาเป็นลูกชั่ว มันสมมาตรกันมาตลอดจนกระทั่งเมื่อกี้นี้
ไม่ มันมีเส้นหนึ่งที่มันผิด
ไม่หมวกคาวบอยก็ UFO แต่ถ้า UFO ก็คงไม่วาดเส้นนี้ออกมาแล้วไม่มีใครด่าถ้าเกิด
เห็นไหม
UFO วาดเส้นนี้ออกมาคนที่มาเห็นหลังจากนั้นนะต้องด่าแล้วว่าวาดทำหาอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมวกคาวบอยมันก็ยังเข้าใจได้ว่านี่คือเส้นนี่คือสายเอาไว้คล้องขอตอบครับ
ตอบว่า
หมวก
หมวกคำตอบคือ
ไม่หมวกคาวบอยก็ UFO แต่ถ้า UFO ก็คงไม่วาดเส้นนี้ออกมาแล้วไม่มีใครด่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมวกคาวบอยมันก็ยังเข้าใจได้ว่านี่คือเส้นนี่คือสายเอาไว้คล้อง
เห็นไหม
คำตอบคือ พี่
วิเคราะห์ซะยาว วิเคราะห์ซะยาวตอบผิดเฉย
รู้ไหมคำตอบคืออะไร
ถ้ารู้ก็ตอบอันนั้นแล้วไง
คำตอบคือ UFO
แล้วเส้นนี้คืออะไร
มันเหลือสองเส้นใช่ไหมมันไม่รู้จะลงตรงไหนมันก็เลยกะให้มันเรียกว่าอย่างเงี้ยนี่ไง
ไม่
อะไร
UFO อะไร
UFO เหรอ
ดูดไง
เออ UFO ปกติมันอย่างนี้ไง
ดูมันแหกออกนี่
ไม่แต่มันไม่โค้งอันนี้มันดาวเสาร์เราต้องทำแบบ
ดูด
อ๋อ
นี้
เฮ้ย
แล้วจะดูเหรอ
มึงก็ไม่ได้แหกออก
เอาทำไมน้องไม่รู้จะแหกถ้าแหกไปอย่างนี้นะว่ามันก็กลายเป็นหน้าต่างมึงวาดนี่มึงวาดดาวเสาร์
อ๋อ
โอเคข้อนี้ลูกชั่วได้ไปอีก1คะแนน โอเค จำนวนเส้นคือ
10 เส้น
โอเค ไป
ลักษณะเหมือนต้นไม้
อะไรนี่
มันต้อง acting นิดหนึ่งมันต้อง <laughs> ต้นงิ้ว
ทำอะไรกันวะ
มาแอะมาแอะ โค้ง
ที่ห้า
อะไรนี่จิตรกร3คนอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้
ฮะ เส้นสุดท้ายปอย
เอาเชิญ
คุณว่าคุณเดาถูกไหม
น่าจะถูกตอนแรกเจ๊นึกว่าเป็นม้าตอนแรกมันมีเส้นนี้ก่อนเจ๊ก็เอ๊ะหรือว่าม้าอันนั้นน่ะชื่ออะไร
สองเส้นของกอ
ม้าอะไร
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
เพกาสัส
พอจิ๋วมาขีดตรงนี้ปุ๊บงง
งงเลย
อ้าว
ข้างบนไม่งงอีกข้างล่างปั๊บงงเลย
เหมือนเดิมเลย
อ๋อไม่งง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 อะไรไม่งง
ไอ้งงละอันเนี้ย
งงเลย
งงเลย
ไม่ตอนแรกข้างบน
อะไร
คืออะไรอะ
มันเหมือนสัตว์ไงแล้วพอมานี้อ้าวมันเหมือนไม่ใช่สัตว์
มันไม่ใช่สัตว์หรือเปล่า
และคำตอบของเจ๊ปามคือ
ไก่
ไก่ถูกต้อ
เกี่ยวไปแล้ว
งตอนแรกอะจะตอบผิดแหละแต่พอทุกคนบอกโอ้งงงอ๋อตอบถูกดีกว่า โอเค
โอเค
จำนวนกี่เส้น
8
เริ่มใน3 2 1ไป
โอเค นี่แหละที่ก็จะไปยืนคนที่สาม
เพราะว่าจะได้กำหนดทิศทางลูกชั่วได้ง่ายขึ้น
ไอ้จิ๋วมันก็พูดเยอะเหมือนกันนะ
พูดเยอะแต่ไม่ปากดีเหมือนกันอะไรนี่กำหนดอะไรอ่ะกำหนดลูกชั่วกูว่า
มันก็อะไรแล้วมันก็กำหนด
ยังไม่มีเส้นไหนติดกันเลยนะครับ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อะไรนี่
แล้วตัวเองกำหนดแล้วเพื่อนที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำหนดยังไงคนกำหนดควายที่สุดเส้นนี้อะไรละ
เส้นสุดท้ายแล้ว
อุ้ยเส้นสุดท้ายแล้ว
ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์สุดๆไปเปิดไปเปิด
ไม่ไร แฮชแท็ก
ดูไม่ออกดูไม่ออกเลยจริง
ลองตอบมาดูคำตอบของคุณคือ
ไม่
อ้าว ลูกชั่ว ถ้ามันตอบจิ๋มนะ ถ้ามันตอบช่องคลอดนะแปลว่ามันเป็นลูกชั่ว
และคำตอบคือ
ลูกออส อะไรวะ
ก็จอยตอบแล้วไหมเอาไง
จิ๋ม
มึงก็วาด
ยังไงก็รู้จิ๋ม
เหมือนเลยเหมือนที่วาด
ดูท่าทาง
ไม่ลูกออสก็จิ๋มจิ๋มจิ๋มสองอย่าง
เดี๋ยวให้ดูท่าทางก็ว่าใช่ลูกออนไหม1 2 3ผิดคุณวาดออกมาแล้ว
จิ๋มจิ๋มจิ๋ม
กีตาร์
โอ้โห
ไอ้โบนึกว่าไม่วาดอันนี้เพราะมันมีเส้นเดียวน้องไว้ก็เลยคิดว่าอยากให้ปอยรู้ว่ามันมีสายแล้วข้อนี้ลูกชั่วได้ไปอีก1คะแนน
โหวันนี้แพ้ยับ
แพ้ยับ
เออ
ตอนนี้ ลูกชั่วได้ไปทั้งหมด 4 คะแนน
เยอะ
ลูกรักได้ไปทั้งหมด 3 คะแนน
อ๋ออุ้ยยังมีโอกาสที่จะเสมอเพราะน้องปอยเป็นคนสุดท้ายและโจทย์ข้อนี้คือ
เออ
ยาก
จำนวนก็คือ
9
โอเค
ยากกูบอกเลย
ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ไม่ถูก
เส้นที่สี่
ฮะ
ตามเส้นที่ห้า
เจ๊เห็นด้วยกับเส้นนี้
โอเค5ต่อไปเส้นที่6ใครผิดชี้เลย เส้นที่7ต่อไปเส้นสุดท้าย โอเคหันมา ถูกต้องไหม
กูว่า
เจ๊ว่าถูกต้อง
ในหัวแว็บแรกอะคือเสื้อเพราะว่า อันนี้แขนเสื้ออันนี้แขนเสื้ออันนี้ตัวเสื้อแล้วอันนี้ปกเสื้อขอตอบเสื้อ
เจ๊ว่ามันมีคนแฝง
ก็เกมมันมีคนแฝงไงให้หาไงงงอะไร
เพราะไปทำเต็มที่
ก็เต็มที่
แล้วก็
เจ๊ก็เต็มที่
กูก็เต็มที่เหมือนกัน
มันมีวิธีวาดที่ง่ายกว่านั้นแต่ก็ไม่วาดกัน
ใช่มันมีวิธีว่าที่ง่ายกว่านั้น ก็ไม่วาด
ก็คิดไม่ออกก็สารภาพเลยก็คิดไม่ออกว่ามันง่ายกว่านี้ได้ยังไง
ชุดคุยชุดคุยชุดคุย
มึงเฉลยเลย
อ๋อต่อเสื้อเชิ้ตแล้วกันมันใกล้เคียงกว่าต่อเสื้อเชิ้ต
เป็นคำตอบที่ผิด
เฉลยคืออะไร
เพนกวิน
เหมือนอยู่นะ
มันเหมือนอยู่นะ
พอพูดเพนกวินอ๋อนี่ปากมันใช่ไหม
ปอยตั้งใจให้ทุกคนมาวาดข้างในวาดข้างนอกอะดูไม่ออกหรอก
ข้างในอะไร
เนี่ยวาดแค่นี้ก็พอแล้ว
นี่ตัวอะไร นกพิราบ
โอเคข้อนี้ลูกชั่วได้ไปอีก1คะแนนคะแนนจากเกมลูกชั่วชนะ โอเคคะแนนต่อไปคือต้องจับให้ได้ว่าใคร
เปล่าต้องมาตกขอบไอ้เลยบอกให้กลับเข้ามา
ถึงเวลา ถึง
ครบยังครบยังอะไรก็ ครบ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 
ผมมี2ช้อยในใจเจ๊ปาล์มกับก๊อ
ปอยเห็นด้วยกับจิ๋ว
ไม่ใช่เจ๊เจ๊ยังไม่ทำอะไรผิดเลยเจ๊
โอ
เจ๊กรีดตามทุกอย่าง
้
ผมขอโหวตว่าทั้ง3คนเป็นลูกชั่ว
โอ้
ยกเว้นผมที่เป็นลูกรัก แล้วผมก็ต้องในนามตัวแทนของลูกรักผมต้องขอโทษจริงๆที่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆในการทำสิ่งนั้นออกไป
อ๋อรู้แล้วมันเป็นแบบ multiverse ใช่ไหมแบบว่าลูกรักกันเป็นลูกชั่วลูกชั่วเป็นลูก
พูดอะไรไม่ได้เลยโดนมองแรงทุกทีเลย
ทั้ง3คนเป็นลูกชั่วมีผมคนเดียวที่เป็นลูกรัก
จ้าจ้า
จิ๋วลูกรักก็ป่ะ
ลูกรัก
ก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้ไม่ต้องทำท่าอะไรอย่างนี้
ก็ทำเพราะว่ามึงไง มึงเป็นลูกรักมึงไม่ต้องมาแอะแล้วก็ไม่ต้องโค้ง
ไม่รู้ทำไมตัวเองมาแอะออกไปเหมือนกัน
เส้นตรง
จำว่าใคร
ปอย ปอยปอยปอยเป็นลูกชั่ว
รู้แล้วจะชี้ใคร พอไหม
พร้อม
เราสลากหายอีก
จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเราเป็นลูกอะไรนะ
รู้เลยทำได้แบบ ไอ้เหี้ยชี้ลูกชั่วนะคะ1 2 3ก็ชี้ใคร
ก็ที่3คนเลย
ปอยชี้ใคร
อ๋อ
เจ๊ปอยชี้ใคร
จอขปอย
คนที่เป็นลูกชั่วยกมือนะคะ1 2 3ไม่ต้องพูด
มาแอะ มาแอะ
อะไร
แม่กูตอบ
เอาเพิ่งโค้ง ไอ้เจียวไอ้เจียวไอ้เจียว
ผิดโจทย์
อะไรมึงชี้อะไรต่อหน้ากล้องไอ้จิ๋วกูเห็นนะ
พี่ กูมันชั่วอยู่แล้วไอ้เจ๊บามันก็โบ้อย่างเดียวไอ้เหี้ย
เจ๊ไม่ใช่ลูกรักเจ๊ไม่ใช่ลูกรักไม่ใช่ลูกชั่ว
ช่วยกันชั่วแล้วตอนนี้
ช่วยกันชั่วแปลว่าอะไร
หมายถึงว่าทุกคนทำผิดกันมั่วไง ผมก็ลูกรักอยู่แล้ว
อ่ะ
ก็เป็นลูกรัก
เจ๊เป็นลูกรัก
น้องไอ้ลูกรัก
ลูกรัก
ก็เป็นลูกรัก
น้องไอ้ลูกรัก
เจ๊เป็นลูกรัก
เฮ้ยให้จีล่ะ
นี่ไม่ได้ยากนะดีกว่าให้ลงไปนอนบนพื้นไอ้เหี้ยยากชิบหาย
รู้สึกยังไงตอนเห็นว่าตัวเองเป็นลูกชั่ว
มันก็มาถึงผมแล้วผมก็ต้องทำให้ดี
แต่ทำภารกิจไม่สำเร็จอีกแล้วอ่ะ
แล้วทำไม ทำตัวเป็นลูกชั่ว
ไม่ทำอะไรเลยก็วาดตามใครขีดมาก็ขีดตามเย้
เปิดมาดูก่อนดิ
จริง
มีอะไรบ้างภารกิจ
มีอย่างแรกก็คือชู2นิ้วไว้ให้ข้างหลัง ทั้ง3คน
ต่อไปเส้นที่6
ใครวาดเส้นนี้วะ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือต้องตะโกนด่าคนหนึ่งใช่ป่ะว่าแกไอ้ลูกไม่รักดีไปด่าเจ๊ปาล์ม เอาไงจะเอาไงแกมันยังลูกไม่รักดีแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องกอดแขนคนหนึ่งแล้วก็ร้องเพลงสามัคคีชุมนุม
กอด
ไม่ได้ก่อน กูจะร้องไอ้จิ๋วบอกมึงเดี๋ยวเสียงเข้าไมค์อื่น เอาไงอะรบกวนคนอื่นเราจะทำภารกิจ
คะแนนคือเกมชนะ1อันลูกชั่วจับไม่ได้แต่ว่าทำภารกิจไม่สำเร็จลูกรักได้1วันนี้ลูกชั่วชนะ
พวกเรา มาชุมนุม
ก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรอยากให้เราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
เคยเป็นไหมแบบเหมือนคนสองคนเขาไป เราก็โดนดึงไม่รู้จะไปทางไหน
ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
แชร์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  สิ่งที่อยากจะบอกก่อนอายุ30
อายุ 30 ปุ๊บคุณก็จะกินทุกอย่างได้น้อยลง
แต่อ้วนขึ้น
โบท็อกนี่พอให้เป็นหนึ่งสิ่งในชีวิตเลยนะที่คนคิดมานี่แม่งควรได้รางวัลออสการ์จริงๆ
ออสการ์เป็นรางวัลหนังนะ มันคือหนังหน้าหนังหน้าไงจิ๋ว